สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ แต้มก็จะยกประเด็นเรื่องลิงเก็บมะพร้าวนะคะที่เป็นดราม่ากันอยู่ในอเมริกาอยู่ในอังกฤษอยู่ในโซเชียลมีเดียของฝรั่งนะคะก็ไม่ได้คิดว่าจะหยิบเรื่องนี้มาพูดนะคะเพราะว่า มันก็มาสักพักแล้วเนาะเรื่องนี้เนาะเรื่อง ลิงเก็บมะพร้าวนี่แหละ แต่แต้มก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ดราม่านานสักขนาดนี้จนวันนี้นะคะอยู่ดีๆแต้มก็ได้โดน แท็กนะคะ แต้มโดนแท็กของแบรนด์ อยู่ใน Instagram นะคะโดนแท็กเข้ามาว่าเธอดูวิดีโอนี้สินะไม่ใช่เพื่อนตัวเองไม่ใช่ใครที่ไหนเป็น follower หน้าใหม่แล้วก็มาแท็กเราบอกว่าให้ดูวิดีโอเรื่อง กะทิบ้านเธอสิเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าบ้านเธอน่ะใช้ลิงแต่ก็เข้าไปดูเป็นวิดีโอที่แบบว่า เสนอในด้านเดียวนะคะ เป็นวิดีโอที่เขาถ่ายให้เห็นแค่ด้านเดียวแล้วก็เป็นออกในเชิง ลบแล้วเป็นวิดีโอที่สั้นมากเดี๋ยวแต้มจะให้ดู ประมาณ1นาที ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เขาก็จะ บอกว่าลิงเนี่ยโดน ให้ไป บังคับให้ไปปีนต้นไม้แล้วก็ตั้งแต่ตอนเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ย นะ ถูกจับไปเลี้ยง จับไป torture torture ก็คือไป ทรมานไป force ก็คือไปบังคับให้ทำแบบเนี้ยนะคะ ที่จริงภาพนี้น่าจะมาจากแบบโรงเรียนสอนหรือเปล่าแต่เราก็ไม่รู้เองว่า footage เนี่ยหรือวิดีโอเนี้ยนะคะ เป็นมาจากประเทศไทยจริงๆหรือเปล่า แล้ว มาจาก ที่ไหนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาก็จะตัดวิดีโอทำให้คลิปให้มันสั้นอย่างเงี้ยนะคะ1นาที แล้วเขาก็บอกว่า ในวิดีโอเนี่ยก็บอกว่าเป็น ถามว่า are you paying monkey to kidnapper and abuser when you're buying coconut ก็คือเธอ จ่ายเงินเพื่อที่จะให้ kidnapping เนี่ยคือลักพาตัวนะภาษาอังกฤษลักพาตัวลิง หรือว่า abuser ก็คือทำร้าย ลิงพวกนี้เพื่อ โดยการซื้อโคโคนัทหรือเปล่าในวิดีโอนี้เขาเคลมนะคะว่า2แบรนด์ดังก็คือแบรนด์ ชาวเกาะแล้วก็แบรนด์อร่อยดีนะคะ ว่าเป็นแบรนด์ที่ทำเอาลิงเนี่ยมาทำในอุตสาหกรรมมาเก็บมะพร้าวเนาะ เขาแท็กแต่มาแต่ก็เลย หาข้อมูลนิดนึงแหละ แล้วแต้มก็ตอบไปว่า ฉันเข้าใจแหละ ว่าเธอน่ะพยายามจะสื่อ ให้คนเรื่องรักสัตว์เรื่อง torture เรื่องต่อต้านเรื่องการทรมานสัตว์ ฉันก็เข้าใจ เพราะฉันเองก็รักสัตว์เหมือนกัน แล้วฉันเองก็พยายาม จะ รณรงค์เรื่องนี้อะไรพวกนี้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลที่เธอเอามาโชว์เนี่ย มันแค่1นาที แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมาจาก source หรือ resource เนี่ยมันมาจากไหน หรือต้นขั้วมันมาจากไหน แน่จริงทำไมไม่เอาเสียงคนที่อยู่ในวิดีโอเนี่ยให้เป็นเสียงจริงไปเลย ฉันในฐานะคนไทยเนี่ย ฉันจะได้รู้ว่าอันนั้นใช่วิดีโอมาจากคนไทยหรือเปล่า แล้วก็ คนที่ ดูวิดีโอนี้อยู่ แต่ก็คอมเมนต์ไปในยาวๆเลยนะ คนที่ดูวิดีโอนี้อยู่ก็เหมือนกันนะคะ เธอเองก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วย อย่าเชื่อ แค่ในสิ่งที่เห็น อย่าเชื่อแค่ในสิ่งในวิดีโอที่เขาพยายามสื่อแค่ ฝ่ายเดียว อุตสาหกรรม กะทิในประเทศไทยเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ แล้ว ฉันเองก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขายังใช้ ลิงพวกนี้เก็บอยู่หรือเปล่า แต่เท่าที่รู้มา ลิงเนี่ยอยู่กับคู่บ้านคู่เมืองกับประเทศไทยมานาน แล้วเราก็ดูแลลิงเหมือนสมาชิกในบ้าน มากกว่าที่จะไปทำร้ายลิง อะไรเหมือนสัตว์ แบบสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเธอเองจะดูอะไรก็ ต้อง พิจารณาก่อนประมาณนี้นะคะ ก็ กระแนะกระแหนแสบๆลงไปนิดนึง แล้วก็ขอให้พิต้าคือองค์กรอนุรักษ์สัตว์อะไรของในไอของไม่ใช่อเมริกา ของอังกฤษเนี่ย ให้ ก่อนที่จะโพสต์ทำเรื่องอะไรพวกนี้น่ะ กรุณาให้ข้อมูลอะไรที่แบบถี่ถ้วน แล้วก็หา resource หาต้นฉบับ หา original ที่เราสามารถเข้าไป track ได้ เข้าไปดูได้ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ หรือเปล่า หรือเธอพูดแค่ฝ่ายเดียวนะคะ ก็ประมาณนั้น แต่ก็ตอบไปประมาณนั้น ก็ทีนี้ เราก็มาพูดกันในเชิงที่เราเป็น คนไทย เนาะ เราเห็นอะไร เรื่องของเรื่องอะ ในตอนเนี้ยนะคะ ใน ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ หรือว่ากระแสเทรนด์ทั่วโลกเองเนี่ย เป็นแต้มเคยได้เล่าไว้ในหลายคลิปแล้วเหมือนกันว่า คลิป เรื่องกระแสเทรนด์ทั่วโลกคือคนมาหันมาบริโภคเรื่อง พวกวีแกน พวกมังสวิรัติ พวกเจ แล้วก็เรื่องธรรมชาติอะไรพวกเนี้ยมากขึ้น แล้วเราเห็นอะไร เราก็เห็นว่าเวลาเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรหรือเราจะขาย ผลิตภัณฑ์อะไรขาย service ขายบริการขายให้ความรู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องอย่าลืมเอาบวกเข้าไป ในสิ่งที่เราจะขายหรือเรื่องราวหรือ ที่เราจะบอกลูกค้ากลุ่มลูกค้าเราด้วยนี่ก็คือ เรื่องราวนั่นแหละเรื่องราวที่ไปที่มา เนาะแล้วก็ทุกวันนี้ฝรั่งมันเป็นแบบเนี้ยแต่คือไม่ใช่ฝรั่งอะ คนทั่วโลกเขาก็เป็นแบบนี้ถ้าไม่ชอบโดยเฉพาะฝรั่งก็เรื่องสิทธิเสรีเขาก็แบนกันแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ว เราเองในฐานะผู้ผลิตหรือเราจะผลิตหรือเราจะขายอะไรก็แล้วแต่อย่างที่แต๋มบอกเราต้อง กลับมาย้อนคิดดูว่า พอฉันจะทำอะไรออกไปเนี่ย ฉันเองก็ต้อง มันเหมือน branding อย่างที่แต๋มเล่าเข้ามามันเกี่ยวกับการตลาด ให้ว่าตัวเองเป็นเรื่องราวของตัวเองเป็นเรื่องในทางที่ดีนะคะ ด้วยสื่อ ต่างๆมันไวรัลกันมากขึ้นเนี่ยเนาะ สื่อโซเชียลมีเดียหรืออะไรต่างๆมันสามารถ แผ่กระจายได้ไวนะถ้าเราทำดีสิ่งดีๆเราก็ไปได้ไวแต่ถ้าเราทำไม่ดีแค่ครั้งเดียวมันก็จบได้เหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างหลายๆ เราก็เห็นอยู่นะคะอย่างเรื่องของดราม่าเรื่องโค้ชดราม่าเรื่อง เงินบริจาคดราม่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทำดีสักล้านครั้งเนี่ย ยังไม่ แบบชิบหายวายวอดเท่าทำไม่ดีครั้งหนึ่งในโลกทุกวันนี้นะคะนี่จะทำอะไรเราก็ต้องระมัดระวังแต่เองก็ต้องระมัดระวังนะไม่ใช่ว่าไม่ระมัดระวัง เพราะตัวเองเอาออกหน้าออกตัวเองออกหน้ากล้องแล้วตัวเองเหมือนกับสื่อเรื่องราวของตัวเองเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าจะหมายถึงว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสร้างภาพหรืออะไร แต่ในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ไม่ดีแต่ก็เล่าให้ฟังด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่เล่าให้พี่น้องได้รับรู้เรื่องนี้เรื่องลิงกับมะพร้าวเนี่ยนะคะเอาไปเป็นบทเรียนแล้วกันว่าถ้าเรามี ของที่เราจะขายหรือสินค้าหรือบริการอะไรสักอย่างเนี่ยลองเอาเรื่องราวของ ผลิตภัณฑ์กว่ามันจะเป็นมาเป็นแบบนี้ กว่ามะพร้าวกะทิเนี่ยจะมาเป็นกะทิหนึ่งกระป๋องเนี่ยเราต้องผ่านกรรมวิธียังไงยังไงไงย้อนเข้าไปถ้าแต่เป็นเจ้าของแบรนด์ ชาวเกาะหรือว่า อะไรนะอร่อยดีเนี่ย แต่มันก็จะส่ง คนสักคนหนึ่งที่จริงเขาก็ส่งใครออกมาพูดแล้วเนาะแต่แต้มถ้าเป็นแต้มแต้มจะ ทำวิดีโอแล้วก็พาไปดูเลยนี่กูพาไปดูตั้งแต่ตอนแรกเลยต้นมะพร้าวมันอยู่อย่างนี้ เอามะพร้าวมาทำยังไงอะไรไงไงไงมาแสดง ให้ชาวโลกรู้ไปเลย ว่าเราของเรามันเป็นอย่างนี้ของเรามันดีจริงของเรามันมีเรื่องราวเป็นมายังไง ทำไมเราถึงใช้ลิงทำไมเราถึงไม่ใช้ลิงทำไมเราถึงสอนลิงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยนะคะคนบริโภคเองผู้บริโภคเขาก็มีสิทธิ์ที่จะรู้แล้วเขาก็อยากรู้คนทุกวันนี้มันก็อยากรู้อะไรมากยิ่งขึ้นนะเนาะ อย่างแต้มเนี่ย หลายๆอย่างยิ่งอยู่ไปยิ่งนานไปก็รู้ว่าฝรั่งเองก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเรา มากเท่าไหร่ พูดในเรื่องนี้บางคนก็รู้เยอะบางคน ก็รู้ไม่เยอะแต่ทำท่ารู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อะไรอีกอะ บางคนก็ ไม่ได้รู้อะไรเลยมะละกอหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะเฮ้ยมะละกอมันกินแบบมะละกอเขียวได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พริกเพิกอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็อย่างที่บอกฝรั่งเขาโตมาแบบอะไรก็อยู่ใน หลายประเทศนะโดยเฉพาะอเมริกัน เกิดมาพร้อมอยู่ในซองเก็บแล้วก็แกะกินเหมือนมาม่าบ้านเราอะแต่แบบอยู่ในแช่แข็งบ้างอยู่อะไรบ้างเงี้ยแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่รู้แล้ววัฒนธรรม ของไทยเราเองเขาก็ไม่รู้นะคะแต่เองก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเวลาแต่จะสื่ออะไรในช่องเพจของที่เป็นภาษาอังกฤษแต่เนี่ยแต่พยายามจะเล่าเรื่องราวให้มาก ให้เขาเห็นความเป็นอยู่ความเป็นจริงเกี่ยวกับประเทศไทยเกี่ยวกับอาหารไทยมากที่สุดเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยมากที่สุดเพราะว่า เราเองก็เป็นตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่เราที่อยากจะแบบ ช่วยประเทศอะไรเราบ้างช่วยไม่ใช่แค่ช่วยประเทศสิเราก็ให้ความรู้ กับเขา มันก็เป็นอะไรที่สนุกไปด้วยสำหรับแตมเนาะแล้วมันก็เป็นอะไรที่ ประเทศเราก็ได้ประโยชน์แหละเนาะแตมเองก็ได้ประโยชน์ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ประโยชน์แตมเองก็ฝึกตัวเองในการเล่าเรื่อง แล้วก็ เขาเองก็ได้ความรู้นะคะประมาณนี้แหละวันนี้ก็ มาไลฟ์สั้นๆเพียงเรื่องนี้เรื่องฝรั่งเนี่ยดราม่าเรื่องลิงเก็บมะพร้าวแต่ก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงหรอกแต่ เองก็ในฐานะคนไทยคนหนึ่งแล้วเป็นคล้ายๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์ มีแบบช่องเล็กๆทาง Instagram แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ พยายามสื่อสารให้เขาเข้าใจให้ฝรั่งเข้าใจได้ในสิ่งที่เราทำได้แค่นั้นเองนะคะเขาคิดว่านะแบรนด์ใหญ่เขาน่าจะออก มาโชว์อะไรมากกว่านี้เนาะก็ นั่นก็เป็นเรื่องของเขา แต่ถ้าแถมจะทำแบรนด์กะทิของแต้มนะ แต้มก็คงจะพาแม่งไปลุยสวนเลย ไปดู ให้ จ้างคนหน้าอกใหญ่ๆมานั่งคั้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณว่าแม่มะหมี่นะคะ คั้นมะพร้าว คั้นมะพร้าวเนี่ยมีดู traditional milk coconut milk เลยนี่คั้นมะพร้าวแบบนี้เลยนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นเลย ก็คงจะต้องทำแบบนั้นนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่แต่พยายามจะพยายามสอดแทรกเข้าไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไงดี ก็คิดว่าพี่น้องคงจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ อยากคุยเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะคะ ก็เจอกันใหม่ ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย